เอาเอาพานอนก่อนให้พ่อกล่อมนอนเร็วให้พ่อกล่อมนอนก่อน มัมมัมจ้า อร่อยไหมจ้า เอาสวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้แบบมีโอกาส อีกครั้งหนึ่ง ได้มาเจอพ่อควานนะครับ ชื่อ
ควานโป๊ะครับผม
อ่าพ่อควานโป๊ะนะครับ
ควาน ครับผม
ดูแลน้องเพชรพันล้านอยู่เนาะ
ครับผม
อืม พ่อควานเนี่ยก็คือเป็นทีมงานเดียวกับอ่าพ่อต้อยเนาะ
ครับผม
เป็นทีมงานของพ่อต้อยที่ดูแล ไม่ว่าจะเป็นพลายก้านกล้วย
ครับ
แล้วก็ พลายพลายแม่มะลิป่ะฮะ
ครับแม่มะลิแล้วก็ปลาก้านกล้วยครับที่ก้านกล้วย
อ๋อ
จะอยู่ด้วยกันนี่
อยู่ด้วยกัน
ครับก็
ที่บ้านเนี่ยที่บ้านนี่มีมีมีช้างกี่เชือกอะ
พี่ก้านกล้วยของควานต้อยใช่ไหมครับ
ครับที่
มีมีสามครับครับ
มีสามเชือกเนาะ
ใช่
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนาะกับทาง
ครับครับก็อยู่ด้วยกันตลอดครับเวลา
ครับ อืม
มีงานมีการอะไรอย่างนี้ครับ
โอ้
ช่วยกันดูแล
ครับ ช่วยกันดูแล
ควานต้อยก็จะ มาบอกครับมาบอกว่า
ครับผม
ไปงานไปอะไรอย่างนี้ครับ
อืม
ก็มาช่วยกันดูแลน้องอย่างนี้ครับ
ครับวันนี้ผมได้มีโอกาสเนาะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมผมถามทางลุงต้อยคร่าวๆนะครับว่า โอ้ทำไมน้องเพชรพันล้านในระยะเวลา หนึ่งปีเนี่ย ทำไมแบบพอมาเนี่ยคือเหมือนกับว่าคือ เขาเขาแสนรู้อะฮะแล้วก็เขาน่ารักแล้วก็ให้ทำนู่นทำนี่ไม่ว่าจะเป็นเล่นฮูลาฮูปเนาะ
ครับ
อ่า
โชว์ครับโชว์ทุกอย่างนะ การแสดงนะก็แสดงโชว์ฝึกเรียนรู้อะ
ครับ ฮะ
ฝึกน้องครับเราก็เอาน้องมา ใหม่ๆเริ่มต้นนะเริ่มต้นก็
ครับ
จะเริ่มให้ ความคุ้นเคยกับน้องก่อนครับ
โอ
เริ่มดูแลน้องก่อนคุ้นเคยกับน้องก่อนปรับสภาพของน้อง
้ อืม
มาใหม่ๆเราก็ต้องปรับสภาพของน้องก่อนพักน้อง พอเราคุ้นเคยกันแล้วเข้ากันได้เข้าใจกันได้แล้วก็เราก็เริ่มเรียนรู้ฝึกน้องไปเรื่อยๆครับผมคือเรา ไม่ แบบไม่ต้องมากมายอะไรคือ เรียนรู้กับน้องไปด้วยนิดแล้วก็ศึกษานิสัยของน้องด้วย ว่านิสัยน้องเป็นยังไงครับนี่ก็
โอ้
น้องก็ยังเล็กอยู่
ครับผม
ครับเป็นเด็กอยู่ก็พลากแม่มาด้วยอย่างนี้ครับเราก็ดู
อืม
ค่อยๆศึกษาน้องไปเรื่อยๆครับ
ครับ
ครับดูใจน้องด้วย
ครับผมมาครั้งแรกเนี่ยครับ อ่าเห็นบอกว่าน้องผอมมาก
ครับ
ผอมแล้วก็ทาน อาหารเองยังไม่เป็นเลย
ใช่ครับ
แล้วพี่มองยังไงมองยังไงว่าจะจะเริ่มต้นยังไงในการฝึกในการที่จะดูแลเขาให้เขาเอ่อปรับเข้ากับ ครอบครัวเราได้ปรับเข้ากับทุกคนได้แล้วก็ทำตามคำสั่งอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ตอนน้องมาใหม่ๆครับ
ครับ
สุขภาพของน้องก็ยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ
อืม
เราก็ต้องดูแลเรื่องอาหารการกินของน้องไปก่อนครับ
ครับผม
ครับให้น้องได้ แรงมีแรงก็อุดมสมบูรณ์ ครับ
อืม
แล้วก็ เราก็ดูอาการของน้องว่าน้องไหวไหมครับพร้อมที่จะเรียนรู้อะไรไหมครับอย่างนี้ครับผมเราก็ต้อง
อืม โอ้
ค่อยๆสอบน้องไปเรื่อยๆครับผม
ครับผม
ครับเพราะน้องยังเด็กมากเนาะ ครับเพชรพันล้านนี่ไม่เหมือนกับ
อืม
ลูกช้างตัวอื่นนะครับ
ครับผม
เพราะว่าตัวอื่นนี่เขาก็อยู่กับแม่เนาะเขาก็จะอุดมสมบูรณ์เขาก็ร่างกายเขาจะโตกว่านี้
ครับ
พอดีน้องก็แม่เขาก็เสียนะที่ว่า ได้บอกกันไปแล้วนะครับผมครับที่รู้กันไปแล้วผมก็เริ่มเริ่มฝึกน้องไปเรื่อยๆอะครับผมไม่ได้ทำอะไรหรอกคือเหมือนกับเราเลี้ยงลูกกันเนาะฝึกไปเรื่อยๆ
ครับ
สัมผัสกับน้องเรียนรู้ให้น้องคุ้นเคยเราก่อนนะครับเราเราถึงจะฝึกเราเขาได้
อืม ให้เขา ให้เขาปรับกับเราก่อน
ใช่ครับ
อืม
ถึงจะเข้ากันได้ใช่ไหมครับ
ครับผม
เข้ากันไปเรื่อยๆทุกวันนะครับทุกวันทุกวันเราไม่ต้องไปบังคับน้องเรื่อง
อืม
มากมายอะไรเท่าไหร่ครับ
ครับ
อาศัยการฝึกไปทีละทีละวิชาวิชาใช่ไหมครับมันกับ
อืม
ครับคุ้นเคยมันกับฝึกฝึกให้เขาคุ้นเคยให้คนอื่นเข้าจับได้ด้วยครับอย่างนี้ครับครับคนอื่นต้องต้องเข้าได้ด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าเข้าได้แต่พวกผมอย่างนี้ไม่ได้ครับ
ครับ อืม อืม
เราต้องฝึกขั้นตอนแรกให้น้องคุ้นเคยกับคนทั่วไปครับ ครับทั่วไปรถเรืออะไรที่ว่าเราจะออกมาเดินได้อย่างนี้ครับนั่นแหละที่จุดสำคัญครับผม
อืม
เออ
คือให้เขาไปพบปะชาวบ้าน
ใช่ครับใช่ครับ
คนที่อยู่บ้านบ้านใกล้เรือนเคียงเรา
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
เหมือนกับพี่ไปอย่างนี้พี่ก็ต้องเข้าได้ใช่ไหมครับเหมือนอย่างนี้อะพูดง่ายๆอย่างนี้ครับคนอื่นเขาต้องเข้าได้จับได้นี่ครับป้อนอาหารน้องได้ครับ
ฮะ อ๋อ ครับ
ครับต้องอย่างนั้นครับผม
ทานโทษนะครับพี่ครับ
ครับ
เออ ดูแลช้างมากี่เชือกแล้ว
ผมดูแลมาตลอดเลยครับดูตั้งแต่ อายุ
ดูแลมานานหรือยัง
สิบสิบกว่าปีครับสิบ
สิบกว่าปีแล้ว
สิบคือว่าจบจากโรงเรียนนะครับใช่ไหมแล้วก็ อาชีพไม่ได้ไปไหนเลยครับ
โอ
เลี้ยง้ช้างมาตลอดครับเคยไปฝึก้ช้างฝึกอะไรอย่างนี้ครับ
โอ ครับ
ไปฝึกช้างต่างประเทศอันนี้ไปเลี้ยงช้างอยู่ต่างประเทศคือญี่ปุ่นอะไรนี้ผมก็ไปครับ ฝึกช้างที่ประเทศมาเลเซียอะไรอย่างนี้เขาก็มาติดต่อไปฝึกเรื่อยอยู่ครับ
อ๋อ ครับ ครับผม
ไปฝึกเรื่อยครับ
เราก็เรียนรู้มาจากครอบครัวคือครอบครัวเราเป็นคนเลี้ยงช้างอยู่แล้ว
ใช่ครับ ครับก็ครอบครัวก็อาชีพเลี้ยงช้างอยู่แล้วแหละครับผมเนาะหมู่บ้านช้างอยู่แล้วผมเกิดโดยตรงครับ
อืม ที่ที่บ้านที่ที่
หมู่บ้านช้างบ้านตะกลางนี่นะครับ
ที่ บ้านตะกลาง
ครับผมก็เรียนรู้มาจาก ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่พ่อแม่นะครับผม
อืม
ครับเรียนรู้ต้องอ่ะอันนี้เราต้องเรียนรู้ด้วยครับผม ข้อสำคัญครับ
อืม ครับ
ต้องเรียนรู้แล้วก็ศึกษาข้อมูลต่างๆนี่ครับ
อืม
ว่าเราเลี้ยงยังไงทำยังไงครับต้องเข้าใจครับเรื่องนี้สำคัญมากครับเรื่องช้าง
สุดยอดเลย แล้วเรามองยังไงว่า เนี่ย น้องเพชรพันล้านเนี่ยเราจะให้เขาเนี่ยทำตามเรามองยังไงว่าเราจะอ่านยังไง ว่าจะให้เขาทำตามคำสั่งเราได้หรือจะให้เขาเออ
หรือ
อะไรต่างๆคือคือคือก็คือให้เราไป อยู่กับเขาก่อน
ครับ
แล้วก็เรียนรู้กันและกัน
อยู่กับเขาก่อนครับ
เออ แต่ไว
ผมต้องต้องไปทุกเช้า
ฮะ
ทุกเย็นเลยนะอย่างเงี้ยครับผมต้องไปอยู่กับเขากับพ่อต้อยอย่างเงี้ยครับผมควานต้อยอย่างเงี้ยครับผมต้องไปอยู่นะ
เออ เออ
ครับ ตอนเช้าเนี่ยผมต้องไปแต่เช้าเลยนะ
ครับ
ตื่นขึ้นไปเหมือนกับ โปรแกรมเรามีแล้วว่าพรุ่งนี้เราจะให้น้องทำอะไร
อืม
ตอนเช้าผมไปผมคิดไปแล้วอะผมต้องนอนคิดไปแล้วนะผมต้องทำอะไรกับน้อง ครับต้องศึกษาน้องด้วยว่าเออเราจะทำยังไงน้องถึงจะจะทำให้เราง่ายเรียนรู้ง่ายอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
เหมือนกับ พรุ่งนี้ผมต้องทำแบบให้น้อง สวัสดี
ครับ
เก็บของอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับผม
ครับ เราก็ต้อง ต้องต้องดูน้องด้วยครับว่าทำยังไงน้องถึงจะทำให้เราได้อย่างนี้ครับ
อ๋อ
ครับต้องศึกษาด้วยครับต้องดูด้วยว่านิสัยน้องด้วยครับ
โอ้
เราเราเราต้องรู้รู้จุดอ่อนของเขานะครับ
แต่ ครับ ครับ
ครับดูเราต้องสังเกตดูจุดอ่อนของเขาด้วยว่าน้องจะไปได้เร็วขนาดไหน
ครับ
ครับไม่ใช่ว่าไปถึงน้องเราเข้าไปบังคับน้องอะไรอย่างนี้เลยมันไม่ได้นะครับ
ครับ
เราต้องศึกษาฝึกน้องไปทีละนิดละนิดครับ
ครับ
ต้องเขียนเรียนรู้ไปเหมือนเหมือนกับคนเรานี่แหละครับ
ครับ
ครับต้องเข้าอนุบาลก่อนเนาะ ไปทีละนิดละหน่อยอย่างนี้ครับผม
โอ้
ครับ
ท่า Hula Hoop นี่ฝึกยากไหมครับพี่ ที่เขาเล่น
ฮูลาฮูปนี่เป็นเป็นเป็นท่าวิชาที่ ที่ก็ยากพอสมควรครับตามที่ผมฝึกมา ยากพอสมควรต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสองสามสามวันนะเอา
ครับ เออ
มันมันมันแล้วแต่นะครับ
เริ่มต้นยังไงอะท่า Hula Hoop เนี่ย
แล้วแล้วแต่ครับ
เริ่มต้นยังไง ให้เขาทำได้
เราต้อง ต้องทดสอบเขาดูก่อน
โอ
เขาเอาห่วงมาเนาะครับ
้ เออ
ใส่งวงเราต้องดูกันว่า หมุนอ่ะเรื่องหมุนมันหมุนได้อยู่แต่ว่าเราต้องดูว่าน้องน้องจะทำได้ไหมเนาะต้องต้องเรื่อยๆครับ
โอ
ท่านี้ยากเหมือนกั้นนะครับผม
เออ
ยากเหมือนกันครับ
เออ
ท่าฮูลาฮูปเนี่ย
อืม
เป็นท่าที่ยากพอสมควรครับ
สุดยอดเลย
ครับ ต้องเรียนรู้นานนาน
อืม แล้วก็มี
ใช้เวลาต้องใช้เวลา
ท่าเต้นต่าง ๆ
ท่าเต้นต่างๆก็เหมือนวันนั้นเริ่มยากแล้วครับ
<laughs>
<laughs> เราต้องเอาท่าที่ว่า
เออ
ง่ายๆก่อนครับที่แรกเนาะ
ครับผม
คุ้นจากคุ้นเคยเก็บของสวัสดีอย่างนี้ครับสวัสดีคนอย่างนี้ครับ
อืม ครับ
นี่แหละท่าสำคัญก่อน
ครับ
วันนี้ก็เริ่มเริ่มเนาะเริ่มท่าเต้นท่าอะไรไปเรื่อยๆครับ
อืม
ต้องฝึก ท่าเต้นท่าอะไรก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันครับเป็นอาทิตย์นะ
ครับผม ครับ
ครับแล้วแล้วแต่ครับแล้วแต่อันนี้ครับ
แล้วแต่ อืม
ครับแล้วแต่
แต่ถือว่าไวมากเลยนะ
ใช่ครับ
ไวมาก ๆ เลยในระยะเวลา
ครับ
หนึ่ง ปีครับท่านผู้ชม หนึ่งปีเนี่ยน้องสามารถทำได้หลาย
ครับ
ๆ อย่างนะ ไม่ว่าจะเต้นทำตามคำสั่ง
หลาย หลายขบวนท่าเลยครับหลายขบวนท่าแต่แต่ผมก็อาศัย
โอ้ได้กระบวนท่านะครับ โอ้อย่างงี้เลย นะ
ความคุ้นเคยกับน้องไปเรื่อยๆครับไม่ใช่ว่าเราไป
อืม
บังคับน้องให้ให้ได้ในวันสองวันอย่างนี้มันไม่ได้ครับ
ครับ
การฝึกช้างนี่
โอ
ต้องไป้เรื่อยๆครับเราไม่ต้องไม่ต้องรีบครับ
ไปเรื่อยๆ ครับ
เราต้องดูแลน้องด้วยครับเราต้อง save น้องด้วยอย่างนี้ครับ
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าไปบังคับไปอะไรนี่ไม่ได้ เราต้องดูว่าเขาวันนี้อารมณ์เขาดีไหม
ครับ อืม
ครับอารมณ์เขาดีไหมถ้าอารมณ์เขาไม่ค่อยดีผมพักก่อน
อืม ก็ให้เขาอยู่ตัวเองก่อน
ใช่ครับไม่ต้องบังคับพักก่อนอารมณ์ดีๆเราค่อยเข้าไปใหม่
อืม พักก่อน อืม
อย่างนี้ครับเราต้องดูไม่ใช่ว่า
ต้องดู ต้องดูช้างด้วย
ใช่ความไม่ไม่ต้องรุนแรงหรือบังคับน้อง
ครับ
ครับผมไม่ดูว่าเพชรพันล้านผมไม่ได้บังคับอะไรเป็นเป็นเป็นช้างที่ฝึกง่ายอยู่ครับ
อืม ฝึกง่ายเนาะ
ตามที่ผมเคยฝึกมานะ
อืม
ฝึกมาไม่รู้กี่ตัวแล้วเนาะไม่นับไม่ได้แล้วที่ฝึกแต่ว่าไอ้น้องนี่มันเป็นช้างที่พลากแม่เร็วด้วยนะครับผม
อืม อืม
ใช่แม่ก็เสียนะนี่แต่กับผมก็ไม่ไม่คิดว่าน้องจะฝึกเร็วได้เร็วขนาดนี้ฉลาดด้วยนะเรียนรู้เร็วนะครับ
อืม อืม แสนรู้เลย
เนี่ยจริงๆครับ
ครับ
ผมฝึกสองคนกับควานต้อยนะ
อืม
ของแกนี่แกจะเชื่อมั่นกับผมมากครับ
แล้วปกติพี่มี มีช้างเป็นของตัวเองไหม?
เมื่อก่อนผมมีนะเมื่อก่อน
อ๋อ
เสียเสีย
อ๋อ เสือ
เสียเสียไปตกน้ำจมน้ำ
อ๋อ
โตกับเพชรพันล้านอยู่เป็นเชือกที่ผมซื้อมาจากทางทางเหนือ
ครับผม
ครับตกน้ำครับจมน้ำมันติดเชื้อครับติดเชื้อผมมีนะไม่ใช่ผมไม่มีนะ
อ๋อ จมน้ำ อ๋อ โอ้
ครับผมเคยเลี้ยงเป็นของตัวเอง
ครับ
ครับแต่พอดีเสียมาแล้วเราก็ทุนต้นทุนมันสูงเนาะครับ
อืม
ต้นทุนมันสูงเราก็ไม่สามารถที่จะไปหา
อือฮึ
ทุนที่ไหนมาเนาะผมก็อยากได้เป็นของตัวเองอยู่แล้วอาชีพนี้ครับผมครับผมอยู่กับเขายาวนานเนี่ยตั้งแต่ผมไม่เคยไปทำงานอย่างอื่นเลยแต่ผมไปเมืองประเทศนอกนี่เขาก็ติดต่อไปเรื่องช้างนี่เลยครับไปเลี้ยงช้างอย่างนี้
ใช่ครับ อืม ให้ไปเลี้ยงช้าง ให้ไปดูแลช้าง
ใช่ครับเขาจ้างไปดูแลช้างอย่างปีสองปีบ้าง
ถ้าช้างที่เราไม่ได้ดูแลเขามาตั้งแต่เล็ก ไปเจอช้างตัวโตเนี่ย พี่ พี่ยังไง พี่ไป พี่ พี่ไปเข้ากับเขายังไงเริ่มแรกเนี่ย
เหมือนกับผมไปเจอเหมือนกับผมจะไปเลี้ยงอย่างนี้เนาะผมก็อาศัยความคุ้นเคยผมต้องดูนิสัยเขาก่อนเลยครับ
อืม ใช่ อืมไปเล็ง
ใช่ครับ
ไปดู
ไม่ใช่ว่าเราจะไปเข้าไปเลยอย่างนี้ไม่ได้
อ๋อ ไม่ได้นะ
ใช่ครับผมต้องคุ้นเคยกับเขาก่อน
อืม ครับ
ดูนิสัยใจคอเขาก่อนว่าเขายังไงครับเราก็ต้องไปเลี้ยงดูเขาก่อนต้องใช้เวลาครับใช้เวลาที่
อืม อ๋อ ให้เขายอมรับเรา
ใช่ครับให้เขายอมรับและเราก็จะเขาก็จะรู้นิสัยเราด้วยครับเรารู้นิสัยเขาเขาก็ต้องรู้นิสัยเราด้วยเราไปดีใช่ไหมเราเราเข้าไปหาเขาดีความหวังดี
อืม อืม
อันนั้นน่ะความหวังดีของเราเขาก็จะรู้ว่าเราไม่ได้ไปทำอะไรเขาครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราไปรังแกเขาเออไอความรุนแรงกับเขาอย่างนี้ไม่ไหว
อ๋อ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ยิ่งยิ่งไปใหญ่เลยนะครับเราต้องอาศัยต้องศึกษานิสัยใจคอเขาด้วยครับ
อืม ครับผม
ใช่ครับ
ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มา
ครับ นิสัยเขาครับ
ถามข่าวถามข่าวผู้ที่ฝึกสอนช้างเพชรพันล้าน ช้างน้อยผู้น่ารักทำไมความน่ารักของเพชรพันล้าน
ครับ
เออ ที่เป็นช้างแสนรู้เนี่ย เออในระยะเวลาหนึ่งปีที่มาอยู่กับ
ครับ
อ่า พ่อต้อยเนี่ย เออ เป็นอย่างไรนะครับเห็นอะไรนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น อ่าความซนหรือว่าท่านู่นท่านี่ต่างๆเล่นฮูลาฮูปด้วยนะครับหรือท่าเต้นต่างๆนี่แหละฮะ
ครับผมก็ฝึกเรื่อยเลยครับ
ผู้ที่ฝึกสอน
ครับ เรื่อยดูแลน้องไปเรื่อยครับออกงานอะไรอย่างนี้ก็ต้องไปช่วยพ่อต้อยอย่างนี้ครับ
ฮะ อืม
ก็เหมือนพี่ชายครับผม
อืม
ก่อนต้อยนี่เหมือนกับพี่ชายผมเนี่ยแหละครับ
ครับ
พี่ชายไปไหนไปด้วยกันครับ
ออกงานด้วยกัน ไปไปด้วยกันตลอดเวลามีงานเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าผมกับน้องเพชรพันล้านนี่เคยแบบตั้งแต่มาถึงเนี่ยผม
อืม
ก็อยู่ใกล้ตลอดนะครับ
อืมดูแลตลอด
รู้นิสัยเขาตลอดนะครับใช่
อืม
เขารู้นิสัยใจคอกันดีตลอด
ครับผม
ใช่ครับ
สุดยอดเลย นะครับ รักไหมฮะน้องรักน้องเพชรพันล้าน
รักครับรักเหมือนกันครับถ้าไม่รักผมไม่มานะผมไม่ไม่อยู่ด้วยครับผมรักเขาจริงนะครับ
อืม
ครับฝึกเป็นช้างที่ฝึกง่ายอยู่ครับพูดจริงครับที่ว่าผมมาอยู่ไม่ใช่ว่าผมไม่รักนะ
ห่วงใย อืมห่วงใย อืม
คนเราต้องมีต้องมีใจรักจริงๆด้วยครับเต็มร้อยถึงจะอยู่กับเขาได้
อืม ถึงจะอยู่เขาได้
ใช่ครับ
เราต้องให้ใจเขาก่อน
เราต้องรักใช่ครับ
ให้ใจเขาก่อนให้อันนี้เขาก่อน
ใช่ครับใช่ครับให้ใจกันก่อน
เพื่อให้เขายอมรับเรา
ใช่ครับ มันต้องอยู่ด้วยกันยาวนานครับผม
อืม อืม
ดูเอ่อดูแลเขาไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ
ครับผม
ครับ ช่วงว่างๆผมก็มา
ครับ
พอต้อยอย่างนี้ครับควานต้อยก็ จะมาเรียกเออ
อืม
จะไปออกงานออกอะไรอย่างนี้ครับก็ต้องไปหาผมที่บ้านโทรหาแล้ว เออว่างไหมพรุ่งนี้อะไรอย่างนี้ครับเหมือนกับมาที่นี่นะพูดง่ายๆครับ
อ๋อ อืม
เหมือนกับพูดง่ายๆเหมือนผมอยู่บ้านนะเนาะผมต้องทำงานอย่างอื่นบ้างเนาะครอบครัวนะอย่างนี้
อืมอืม
เหมือนกับพี่ต้อยเขามีงานอย่างนี้เขาก็โทรมาถามล่วงหน้าแล้ว
ครับ
เออวันที่เท่านั้นเท่านี้ว่างไหมอย่างนี้ครับ
อื
ครับผมก็ต้องเออถ้าถ้าว่างก็
ม
ก่อนผมจะมาผมต้องไปอยู่กับน้องก่อนนะ
อืม
ตอนผมจะมานี่อ่ะพูดจริงนะผมผมอยู่กับน้องเรื่อยๆก่อนนะ
อืมให้เขาจำ
ครับ ให้เขา คุ้นคุ้นครับ
เออให้เขาจำมาได้พูดเราได้ก่อน
ใช่ครับ
อืม
เหมือนกับเราทิ้งเขาไปแบบเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก่อนผมจะออกงานออกการผมต้องมาอยู่กับน้องก่อน เรียนรู้กับน้องให้เข้ากันก่อนครับถึงมันถึงจะง่ายครับ
อืม อ๋อ ครับผม
ครับดูนิสัยกัน
นี่ครับทุกคนครับก็ถือว่าอีกหนึ่งความสำเร็จเนาะ
ครับ
อีกหนึ่งคนนะครับที่ช่วยดูแลน้องเพชรพันล้านนะครับ
ครับ ครับ
ที่ ทำให้น้องเขาเนาะ
ครับ
เป็นช้างแสนรู้แล้วก็ เข้าใจนะภาษาของของพวกเราภาษาคนเนาะแล้วก็ทำตามคำสั่งต่างๆนะครับแล้วก็ก็
ใช่ครับ
นี่ครับพี่
ควานโป๊ะครับ
พี่ควันโป๊ะนะครับอ่ะนี่ครับที่ดูแลเพชรพันล้านวันนี้ก็มาถามข่าวถามข่าวนะครับให้
ครับ
เอฟ ซี ได้ชมได้ดูหลายคนก็ติดตามน้องเพชรพันล้านนะช้างแสนรู้อยู่ว่าความน่ารักของน้องเป็นอย่างไรบ้างนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับมาที่ช้างทองคำแห่งนี้
ครับ ครับ ครับผม ครับ
ก็ได้มาถามข่าวถามข่าวเนาะ ว่าเป็นอย่างไรนะครับเอายังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องเพชรพันล้านเนาะก็เป็นการถามคร่าวๆครับผมเอา
ครับผม ครับ ครับขอบคุณมากนะครับผม ครับ
สวัสดีครับผมั
ขอบคุณคร บ
นี่ฮะ
ครับขอบคุณครับ
ครับพี่อ่ะโอเคขอบคุณควรโป๊ะครับอ่ะ
ผมครับ ขอบคุณครับ
อ่ะนี่ฮะ
<laughs> ไม่เอาเลย
มาเอาส้นเอาส้นมาหน่อย
อย่ามาอีกนะ
เพชร เพชร เอายังไงดี
เอาเหมือนเมื่อวานหมด
เอาไปมา
แบบเมื่อวานหมด
เอามาเอาส้นมา
เมื่อวานมาดู
เออแต่วันแต่วันนี้เขาไม่มาใกล้นะวันนี้พ่อเขาอยู่ตรงโน้นนะเขาอยู่กับพ่อเขานะ
ไม่ใช่ครับถ้าถ้าผมอยู่ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ถ้าผมอยู่ด้วยไม่ค่อยกล้า
อ่า เบ อ๋อถ้าพ่อควรอ่าถ้าพ่อควรโป๊ะอยู่เขาไม่ใกล้กล้านะเขาไม่ค่อยกล้า
ไม่ไม่ค่อยกล้าไม่ไม่กล้า
เออบินมาเล่นด้วยแต่พ่อแต่พ่อเขาอยู่เขาจะไม่อย่างนี้นะถ้าพ่อเขาอยู่เขาจะแบบโอ้
เขาจะไม่ค่อยกลัว พ่อพ่อต้อยเท่าไหร่หรอกพ่อควานต้อยเท่าไหร่หรอก
อ๋อ
ถ้าเป็นผมนี่
เขาจะเขาเออ
ครับใช่ครับจะเกรงเกรงกว่าหน่อยนะครับ
เออฮะ
รู้นะ
ไปแล้ว
ท่าเต้นก็ได้หลายท่าอยู่
อืม
ได้ ฝึกฝึกเรื่อยๆนะฝึกทุกวันนะผมผมเล่นกับแกทุกวันฝึกเรื่อยๆเต้นขาไขว้ขาอะไร
ฮะ ครับ อ๋อ
โอ้ยกขาหน้านั่ง
ฮะ
เล่นห่วงฮูลาฮูป
ก็แสดงว่าระหว่างพี่กับควานต้าเนี่ยโอ้กับกับกับควานจ้อยเนี่ยก็คือเขาเก่งอ่าเพชรพลาเขาเก่งพี่มากกว่า
มันต่อย เขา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 รู้ไงครับ
ฮะ
ว่าว่า ควานต้อยนี่เอาใจเขาอยู่แล้วนะ
ควักควักให้แม่
อ๋อ
ผมก็เอาใจอยู่แต่ว่ามันคนละเรื่องนะครับคนละ
หน่อยเร็ว มาควักให้แม่หน่อยเร็วควักให้แม่ก่อนสวัสดี
อ่ะ
อย่างครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
มันคนละเรื่อง
ฮะ
เอาเพชรเพชรควักให้แม่หน่อยเร็วควักก่อนควักก่อนควักก่อน
อ่า พักผ่อนพักผ่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
เริ่มโตแล้วเขาเริ่มโตไปเรื่อยๆเราก็เริ่มเริ่มเริ่มสอนเขาไปด้วย
อืม
ไม่ใช่ว่าสอนเราทิ้งเลยไม่ได้
อืมต้องสอนไปเรื่อย
สอนไปเรื่อยครับเราต้องสอนเหมือนกับเราสอนลูกเราไปแนะนำเรื่อยครับต้องต้องสอนเรื่อยๆเรื่อยๆมันไม่ได้ครับ
ๆอืม อืม ช้างกำพร้ากับช้างมีแม่อ่าช้างไหนสอนยากกว่ากันพี่ลืมถามนิดนึง
โอ้อันอันนั้นมัน มันก็มันก็แล้วแต่ครับผมมันมันมันก็เหมือนกันนั่นแหละครับมัน
รับรางวัลจากแม่เร็ว
อืม
มันมาอยู่กับกับ กับเราสอนครับ
อยู่กับเราสอน
ครับบางตัวอยู่กับแม่อุดมสมบูรณ์บางบางตัวก็สอนง่ายบางตัวก็ใช้เวลา
อ๋อ
ครับบางตัวสองสามวันสอนบางตัวก็เป็นสี่ห้าวัน
น้องเพชรอะถ่ายหน่อยได้ไหม
ได้ครับผม
อ่าอ่าถ่ายเลยครับผมถ่ายเลยครับผมอ่ะ
อันนี้ครับแม่
เอานี่แหละครับบรรยากาศล่าสุดวันนี้เปิดใจควานโป๊ะ
ดูมาข้างหน้า
ผู้ดูแลเพชรพันล้านนะครับผู้ฝึกสอนเพชรพันล้านนะครับวันนี้เนี่ย
มาข้างหน้าอีกครับ แม่ถามได้ลูกอยู่นี่เร็ว
ทำไมเขาเฉียวฉลาดทำไมเขาน่ารักนะครับ นี่แหละฮะ คนคนนี้นะอีกหนึ่งความสำเร็จนะครับที่ช่วยกันดูแลกับพ่อต้อยนะดูแลเพชรพันล้านครับเอา
โอเคครับ โอเคครับ
ขอลงคลิปกันครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมน้องเพชรจ๋า กล้วยไหมจ๊ะ อ่า มัมมัมจ้า อร่อยไหมจ้า
ต้องให้แม่ได้พูดไม่ได้แต่เร็ว
ตามมาเร็ว
ป้าก่อน เห็นไหมฮะ นิ่งแล้วนะครับตอนนี้ อืม
ต้องการได้
อืม
ต้องไปครับ
เออ หายใจก็ได้ชอบ
เลยกับเปิดดูติดเลยแหละ
ดูแล้วดูอีกอ่ะ
คลิปนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อที่ว่าเอ่อเพชรพันล้านเอาขาไป
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เห็นเขาที่นักอยู่
อือหือ
เอา ยกอันนั้นยกไปตรงเนี้ยหัวเราะจะตาย หัวเราะจะส่งผี
อ้าวนี่ครับเสียงของแม่ๆครับที่ชมคลิปเมื่อวานของเพชรพันล้านกับแอดมานาและพ่อต้อยนะฮะ
ดีมากเลยอ่ะ
อืม
หัวเราะปวดหัว
ผมเพิ่งได้ดูเหมือนกันแม่ผมดูมาแล้วทีนี้เราตามมาเปิดให้ผมดูผมก็ไม่เห็นเนี่ย
แล้ว แล้วก็เอาไป
เปิดแล้วเปิดดู
แล้วไปแล้วเอาไปเปิดให้แฟนดูตอนเป็นหัวเราะ ชอบมากติดชอบมากเลย น่ารักมากเลยเห็นต้นตั้งตรงนี้เอาปีนี้แล้ว วันนี้ก็เลยมาเลย
โอ้มาเพราะคลิปนี้เลย โอ้โห
แล้วก็ไม่เห็นนะครับแม่โอเค
วันนี้ที่มาคือเพราะคลิปนี้เลยครับโอ้โห
แล้ว โอเค เนี่ยแหละมาที่นี่แหละ
เออคลิปอ่า เพชรพันล้านเอาเท้ายัน
ตามที่เห็นลักษณะ
สุดยอดเลยนะฮะ
น้องเขาก็คนเหมือนเดิม